เฮ้ย มีอะไรวะป้า
ไม่มี
เอ้ย มีอะไรไม่บอก
ไม่มีอะไร ไม่มี
เฮ้ยบอกหน่อยสิ
เอาไม่บอก ไม่พูดไม่เอา
มึงจะบอกไม่บอก
ก็คือว่ากูชอบบิวมานานแล้วอยากบอกให้บิวรู้สักที อยากเอาดอกไม้ไปให้มัน แต่กูไม่รู้ว่าจะให้มันยังไงดี
ฮะ บิว บิวไหนวะ
ก็บิวเพื่อนกูไง มึงเคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ที่คุยด้วยกับกูกันในแชทอะตอนนั้นเองก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
คนไหนวะ
บ้าแล้วกู
งั้นมึงเอางี้ มึงเดินไปแล้วก็ให้ดอกไม้เขาเลย เออ
A few moments later.
นั่นไงบิว
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
แม่งโคตรน่ารักเลย
สวัสดีจ้าน้องสาว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยน้องเนี่ยสนใจมาเป็นแฟนพี่ไหมน้อง ว้าว
กิ้งไก่วะ
เอ้า อยู่ๆก็ลงหายมาในดิน
ฮะ โดนธรณีสูบ คนหม้อสาวไปทั่วก็อย่างนี้ยเนาะ
เบล
อ้าวเฮ้ย
เบล
เอ๊ะ
คือว่าเราชอบเธอมานานแล้วนะ เราเอาดอกไม้มาให้
ว้าว ขอบคุณนะ แอลสวัสดีจ้าเพิ่มหล่อนั่งอะไรอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยจะไปไหนหรอพ่อรูปหล่อ
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยน้องน้องน้องน่ารักจังอะสนใจมากับพี่เปล่า
คุย
สี่กุมภาวันพ่อมึงตาย ของขวัญจากใจคือดอกไม้จันทร์ ฝากใจดวงนี้ให้ดอกไม้จันทร์ สุขสันต์วันไทยวันพ่อมึงตาย
เอ๊ะ